สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดียามมื้อเช้ามื้อฝนตกค่ำเป็นปรอยๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฝนตกอีกแล้ว มืดครึ้มอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยนะครับ ผม มาเบิ่ง แนวกินแนวอยาก ส่งให้พี่น้องทางไกลมื้อนี้นะครับ พี่น้องครับมีปลาย่อนแห้งตัวใหญ่ๆบักเอ่งเป่ง ปลาเนื้ออ่อนปลาน้ำโขง นะครับเนี่ยครับเป็นมัดเป็นมัดอยู่ในจานร้อยสิบแพ็คใส่ถุง นะครับ <coughs> บักม่วงแผ่นก็มีอีกแล้วบักม่วงแผ่น มะม่วงกวนนะครับถุงนี่เกือบ2 โลพี่น้องถุงนี่นะครับเอา มี2ถุงมื้อนี้นะครับเมื่อวานในส่งไป3มื้อนี้มี2นะครับบักม่วงกวน เป็นอาหารว่างหรือว่ากินกับข้าวก็ได้ได้อนี่เด้อ นะครับ เห็ดละโงกครับพี่น้องครับเห็ดละโงกลวกแล้วนะครับลวกแล้วล้างแล้วลวกแล้วเห็ดละโงกอ่อนๆตุ้มๆ นะครับแล้วก็มีเห็ดเพิ่งมาด้วยวันนี้มีเห็ดเพิ่งมา3ถุง เห็ดเพิ่งตับเต่า นะครับจิโปมวันนี้ประมาณ20ถุงพี่น้องครับ จิโปมนะครับ20ถุงมานี่นะครับอ่ะ จิโปมมา20ถุง ดักแด้วันนี้ดักแด้มา3 กิโล นะครับเนี่ยถุงละครึ่งโลเนี่ย3 กิโลนะครับดักแด้ ใหม่ๆสดๆนะครับดักแด้ อันนี้โอ้เห็ดใครเห็ดใครไม่รู้เห็ดใครเนี่ยฟิตแข็งเรียบร้อยเห็ดใคร แล้วก็เห็ดปวก หรือว่าเห็ดโคนนี่แล้วก็ฟิตแข็งไว้เรียบร้อยฟิตแข็งอย่างเดียวพี่น้องนะครับเพื่อสิส่งให้พี่น้อง เพื่อสิหอดมันจังสิสดชื่นแจ่มใสนะครับกับว่าหอดพี่น้องละลายพอดีแจ๋วเลยนะครับ อันนี้คือเห็ดตะไคร้ กับเห็ดปวกนะครับเห็ดละโงก เห็ดเพิง นะครับจิโปมขัวนะครับฟิตเรียบร้อย แล้วก็มีห้างตอนะครับสำหรับพี่น้องสั่งมาห้างตอนะครับ มานี่ได้3ห้าง ห้างตอลูกตอนะครับตัวอ่อนๆนะครับเนี่ยที่จานร้อยเอามาจากตลาด แล้วก็มาหนึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะครับนี่ครับนี่ หนึ่งแล้วเรียบร้อยสวดผู้วูพี่วี่อยู่นี่พี่น้องเอ้ยนะครับ ใส่ถุงไว้เตรียมส่งให้พี่น้องมานี่นะครับ มาแล้วครับน้ำพริกแมงดามาแล้วสำหรับพี่น้องถามหาหลายซะเหลือเกินนะครับเจียวแมงดาปลาแห้งนะครับพี่น้อง เจียวแมงดาปลาแห้งมาแล้ว เจียวขาวันนี้มี2 4 6 7ปุกมี7ปุกนะครับ เจียวขาปลาร้าบอง หรือว่าเจียวขาปลาร้าสับนะครับมานี่นะครับมี6ปุก7ปุกนะครับเจียวแมงดาก็มีอยู่2 4 6 8 8ปุก นะครับเดี๋ยวส่งให้เอื้อยเพิ่นสั่งมาหาปุกมื้อนั้นนะครับมื้อนี้ได้แล้วหัวแต่สิได้ส่งเด้อเอื้อยเด้อคันในเบิ่งคลิปนี้ <laughs> แต่ว่าตัวก้อนส่งไปแล้วตัวอีกอันเจ้านึงนั่นปลาเฮียงครับอันนั้นส่งไปแล้ว นะครับแต่ว่าเจียวแมงดาหาปุกว่าท่านได้ส่งเดี๋ยวสิส่งมื้อนี้ละเอื้อย นะครับคันเพิ่นในเบิ่งคลิปนี้ก็ขออนุญาตบาดคำเด้อถ่าเจียวแมงดาอยู่นะครับ นะครับมาแล้วมาแล้วว่าซั่นเถอะ นะครับเอาปลาแห้งน้ำ นะครับปลาย่อนแห้งนะครับ มีโตมีไข่พร้อม นี่ครับพี่น้องครับไข่หอยอ่อนตอนเอ็นเตียนก็มีลังโตมีไข่ลังโตกับบ่มีเด้อ สิบ่มีสู้โตปานนั้นนะพี่น้องเอ๋ยนะครับนี่ตัวนี้ก็มีไข่อยู่ทางในผลตัวนึง นะครับ <coughs> มีอย่างอีกโอ้ปลาแดก ลืมปลาแดกตอนปลาน้ำโขง ปลาร้าตอนปลาน้ำโขงตอนใหญ่ตอนเล็ก นะครับวันนี้มี6กระปุก นะครับ6กระปุกเตรียมกล่องโฟมเรียบร้อยเตรียมแพ็คใส่กล่องโฟมส่งให้พี่น้อง นะครับมีกล่องโฟมหน่อยกล่องโฟมใหญ่ อัดน้ำแข็งอย่างดีบ่ให้มัน อันนี้นะครับบ่ให้มันเสียมันบูดมันเน่านะครับกาบะหอดพี่น้องน้ำแข็งละลาย น้ำแข็งละลายบัดนี้ก็เฮาก็เอาซุ่มนี่ออกมาลวกไหม นะครับสมมติว่าเห็ดจังซี่เฮาก็ไปลวกไปแกงได้เลยนะครับจิโปมเฮาก็ไปขั่วไปทอดไหมนะครับได้เลยนะครับ เนี่ยดักแด้มันเฮาก็ออกไปขั่วเพราะว่าการบรรจุจานร้อยก็ใส่น้ำแข็ง กว่าสิฮอดน้ำแข็งละลายพี่น้องนะครับน้ำแข็งละลายเฮาก็เอาขึ้นมาล้างน้ำไหมแล้วก็ เอาไปขั่วหรือว่าเอาไปลวกเอาไปแกงเอาไปต้มได้นะครับเนี่ย นะคนบางคนมันก็ว่าอ้าวคือมีน้ำอยู่ใน กล่องโฟม นะครับเพราะว่าใส่น้ำแข็งพี่น้องครับน้ำแข็งละลายคือให้ความในยังเย็นนะครับบ่ให้มันเสียนะพี่น้องนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจด้วยส่วนจิโปม นี่ก็ถุงหนึ่งนี่ก็200 บาทนะครับ นับมากะ แม่ค้าเพิ่นขายให้ก็100ตัวพี่น้องแต่ว่า เพิ่นใส่ขี้แล้วเพิ่นเฮ็ดหยังแล้วตัวมันตายตัวมันเน่าเฮาก็อาจสิบ่ได้ใส่น้ำอาจสิขาดตกบกพร่องอาจสิเหลือ นะครับอาจสิบ่ครบ100ปานใดเอาบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้เนาะเอา โอเคนะครับผมชี้แจงนะครับ ตัวมันเน่ามันเปื่อยตัวมันใส่ขาดหัวขาดเฮาก็เอาออกนะครับเฮาก็เอาแต่ตัวมันเป็นๆนะครับตัวมันสิดึบๆดึบๆอยู่เฮาก็จังเอามาขัวนะครับพี่น้องแต่ว่าตัวมันตายมันเน่าเฮาก็บ่อยากเอาไปเพราะมันสิมีกลิ่น วันเถาะนะครับเอา บางคนว่าเอาคือบ่ครบร้อยนะครับเอาบ่เป็นหยัง นะครับ เพิ่นว่ามา ล่ะนางเจ้าเพิ่นนับพุ่นเด้ พิธีพิถันแหน่อยู่นางเจ้าก็ดิเพิ่นก็สินับเบิ่งอ้าวจานร้อยบ่ครบร้อยอย่างนั้นจังซี่นะครับผมก็ว่าแม่ค้าเพิ่นก็ส่งมาให้ก็เต็มร้อยอยู่แต่ว่า มาขั้นตอนใส่ขี้ตัวใดมันเน่ามันเปื่อยเฮาก็บ่เอาใส่หมู่นะครับมันอาจสิลดร้อยลงไปอยู่นะครับ ของหายากของตามฤดูกาลนะครับผมจิปมนะครับ จัดไปจัดไปนะครับนี่ล่ะอ่ะ เดี๋ยวสิเข้าตลาดอีกจักหน่อยไปเบิ่งมื้อนี้ฝนก็สิตกอีกแล้ว โอ้ยเป็นบุญเป็นงานบ่มื้อนี้คือมีห่อข้าวต้มเนาะ แจ่วข่าปลาร้าสับแจ่วแมงดา หั่งต่อ เป็นบุญเป็นงานบ่มื้อนี้แม่ยายเปียคือห่อข้าวต้มเนาะมื้อนี้เนาะ บุญยังยายเนี่ย โอ้เข้าพรรษา ยายแปลว่าสิเข้าพรรษาพี่น้องครับนี่อุ้ยห่อข้าวกำบุญตัวเนี่ย ห่อข้าวต้มข้าวกำใส่บักกล้วยสุก ปาดปาด ก็ห่องามแท้ เฮ็ดแจ่วแซ่บห่อข้าวต้มก็งามพี่น้องเอ๋ยนี่แม่ผู้ใหญ่บ้าน นะครับหัวหน้าจะได้ผู้ใหญ่บ้านใหม่เมื่อวานเมื่อก่อนพี่น้องเอ๋ยก็เลยยากแน่บ่ได้เฮ็ดแจ่ว 2-3 มื้อ ผัวเพิ่นได้เป็นผู้ใหญ่บ้านพี่น้องเอ้ย ได้ยากในจักหน่อย แม่ผู้ใหญ่บ้านแปรนะครับนั่นนะ ผู้ใหญ่อึ้งต่ำเจียวเพิ่นได้เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วนะครับเพิ่นลง ผู้ใหญ่บ้านกันนะครับผู้ใหญ่บ้านเก่าเพิ่นเกษียณ60 ปีผู้นี้ก็เลยได้มาลงใหม่นะครับเอา ดีอกดีใจน้ำเพิ่นสำหรับเพิ่นได้รับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน 2-3 มื้อว่างหันเลยบ่ได้เฮ็ดแจวหัวแต่เฮ็ดขึ้นมาอีกใหม่มื้อนี้นะครับเริ่มต้นใหม่คือเก่าคือเดิม หักแพงแบ่งปันกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยข้าวต้มงามๆนี่ เพิ่นสิเฮ็ดลงวัด นะครับ เฮ็ดลงวัด ใส่กล้วย เขากำพุ่นนะยายนี่เนาะ
แม่น
โอ้ย ราศีเมียผู้ใหญ่บ้านจับขนาดเลยช่วง <laughs> เฮ็ดแจวแล้วแล้วบาดนะครับมาสู่ชีวิตใส่ปกติคือเก่า นะครับหลังจากที่ผ่านไป
เก่า
นะครับได้ผู้ใหญ่บ้านแล้วกลับมาใส่ชีวิตปกติคือเก่าเหมือนเดิมอีสานบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องนะครับเนาะ
เก่าตำแจ่วคือเก่าผู้ใหญ่บ้าน
ตามเจียวคือเก่าขายคือเก่าเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ดี นี่ เอาห่อข้าวต้มลงวัด มื้อใดล่ะเพิ่นจะเข้าพรรษา
มื้ออื่นมื้ออื่น้
โอ สมพอเพิ่นมาเก็บเงินเนาะเก็บเงินเข้าพรรษาผู้ละ50 บาทต่อหลังคาเรือน
แม่น
โอ้เครื่องบินผู้ใดมาแต่ไสบัดนี่
อยู่กับเกิด
โอ้ มาเสียงดังแต่พอ
จะให้ไปหน้า
โอ้อีเตียนตับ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  มันเป็นเครื่องบินมานี่ไหม เข้าพรรษาลาพระเจ้าบาดนี้เมื่อวานนี้อีหยังก็อันผู้ซอยบ่ ผู้ซอยใหม่บ่เพิ่น มาเก็บเงิน เฮ็ดบุญเข้าพรรษาว่าซั่นเฮือนละ ครัวเรือนละ50 บาทเนาะ บ้านเลขที่ละบ่
บ้านเลขที่
อ๋อสมมุติผมได้เสียน้ำ50 บาทคือกันเมื่อคืนเอาเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลไปนำกันพี่น้องนะครับมื้อ อื่นก็สิ
ทั่วประเทศทั่วประเทศ
มื้ออื่นสิได้ลงวัดคือกันแล้วสิเอาน้ำเอาในไปถวายเพิ่น
แม่น
เอาน้ำแพ็กเอา
สั่นตัวร้านผู้ใหญ่บ้านนั่น
อิหยังก็เทียนพรรษา เทียนพรรษาเอาจตุปัจจัยเอา อิหยังนี่ล่ะ น้ำดื่มเนาะหลอดไฟแสงสว่างจังซี่เนาะ
ก็นั่นแหละ
นี่ล่ะเอาลงไปถวายเพิ่นมื้ออื่นเอาไปเฮ็ดน้ำเพิ่นนะครับพี่น้องนะฮีตคองประเภทนี้ นะครับน้ำวัดน้ำว่าบ้านเฮาบ่ให้ขาดตกบกพร่อง
บ่เป็นหยังดอกไปส่องหนาเพิ่นว่า
โอ้พระเพิ่นว่าบ่ <laughs> เว้าไปเนาะ เอาทำบุญเราก็ทำด้วยใจนะครับแต่ว่าเข้าพรรษาเราก็ละทิ้งไม่ได้เราก็ทำเหมือนเดิมเข้าพรรษานี่
เพิ่นเฮ็ดกองบวชพร้อม
เฮ็ดกองบวชซ้ำติมีไผได้สิบวชบัดนี้
เอาเพิ่นบวชแล้วแล้วนะ
3 เดือนพุ่นเด้อ
บวชแล้วแล้ว
3 เดือน3 เดือนโอ้ประเทศกองบวชเรียบร้อยแล้วเอาอนุโมทนาน้ำผู้บวช
บวชก็บวชแล้ว
จารย์ลอยก็สิบวชว่าได้ดอกค่าขายของให้พี่น้องอยู่
แม่นก็บวช
มีแต่
บ่ได้กินแล้ว3 เดือน
อันเสียเงินพี่น้องมาซื้อของน้ำนี่ละสิได้เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลน้ำกันมื้ออื่นสิไปหาเบิ่งหลอดไฟหาเบิ่ง อีหยังได้ล่ะหาเบิ่งอัน
เพื่อนใหญ่
เทียนพรรษา แล้วก็น้ำดื่ม ก็มื้อนี้ละสิเข้าไปตลาดนี่พอดีเลยฝนมาอีกแล้ว มื้อนี้จักไปเอาว่ากันส่วนบุญส่วนท่านนะครับ ตัวนั้นก็จังว่ากันแต่ว่าตัวนี้พี่น้องก็สร้างมาคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องครับนะ เห็ดละโงกเห็ดปวก เห็ดไข่เห็ดเผึ่งตับเต่า นะครับ หมักม่วงแผ่นหรือว่าหมักม่วงกวนหั่งต่อ ปลายอนแห้งปลาเนื้ออ่อนน้ำโขง นะครับ นี่ ผู้ถ่ายคลิปมันนี่คืออากาศดีแต่พี่น้องเอ้ยเทิงฝนเทิงลมเย็นจ่อยๆเลยครับพี่น้องดักแด้ นี่หั่งต่อนะครับแจวคา ปลาร้าสับ นะครับกระปุกละ60 บาทแจวแมงดากระปุกละ80 บาทนะครับแมงดาปลาแห้ง นะครับเอาใส่ปลาแห้งเฮ็ดตัวนี้นะครับใส่แมงดาแต่ว่า แจ่วคาปลาร้าสับนี่คือใส่ปลาร้าดิบเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาโอเคเช้านี้เอาซ้ำนี่แหละครับพี่เจ้าน้อยสิเข้าตลาดไปส่งของพี่น้องนํเตรียมกองโฟมเรียบร้อยนะครับเตรียมแพ็คของส่งพี่น้องมื้อนี้นะครับสำบายดีอยู่ดีมีแห้งเข้าพรรษามื้ออื่นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ